และคุณนายปิยนุช
ครับ
กองบุญกลางต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงพร้อมด้วยคุณคำ
ขอบคุณครับครับ อันอันนี้อันนี้อันนี้ประเพณีอะไรครับเนี่ย
หน่อยว่าแม่
นะครับต้องขอกราบ
อาจารย์พ่อ
ยายครับ
ขอบคุณท่านยินดีต้อนรับ
อาจารย์พ่อ
อาจารย์พ่อไอ้ปิ่นไอ้แป้ง
ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับยาย
เมื่อท่านมาแล้วขอเชิญและท่าน
อันนี้อันอันนี้ประเพประ
จำนอง
โอ้
ครับ
กลาง
ก็
อันนี้อันนี้ประเพ
หลานว่าแม่อาจารย์พ่อว่า
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าและท่าน
ครับอันนี้ประเพณีอะไรครับผมเพิ่งเห็นเห็น
โอ้กับประเพณีงานศพเขาก็มาช่วยแบบนี้
สวัยเกตกลาง อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน
เขาทำแบบ
อ๋อ
จังหวัดที่
นี้
เนี่ย
เขตอำเภอโนนสูงท่านเดินทางมาถึงแล้ว
เป็นการช่วยเช็คข่าวสาร
ยินดีต้อนรับ
จ้า
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับยาย
เชิญ
โอเคครับ อ๋อโอเค
ว่าแม่อาจารย์พ่อนางอะไร
ครับ
ครับกลับมาเชิญนะครับกลับมาเชิญท่านท่านท่านครับกลับมาเชิญเลยนะครับเราจะภาพได้จัดเตรียมสถานที่เมื่อท่านวันนี้
เอา ครับ
ท่านเจ้าภาพ
แถว แถวแถวนี้เขาทำกันบ่อยนะครับทุก
เดินทางมาถึงแล้วขณะนี้
ศพไหนก็ซื้อกันเมิด
นะครับก็ผมก็ขอขอบคุณ
อันนี้ก็วัดสำโรงเขาเขาทำประเพณีแบบนี้มาเลยเนี่ย
แม่ปุ่น นะครับท่านดีใจ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ
นะครับที่เห็นหลานนะครับมาร่วมงานท่านดีใจตื้นตันใจ ตอนนี้พระสงฆ์และพระมาแล้วสอง
อ๋อเขาเขาทยอยมาตั้ง
จ้ามาเรื่อยๆนี่
รูป
มาเรื่อย
ฝนตกจ้าถ้าฝนไม่ตกก็คนยังมาก
นะครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ว
ๆคนยังมากนี่
นะครับ
จ้า
เขา
ยังไงท่านประธานท่านเดินทางมาถึงแล้วผมอยากขอกราบเชิญท่านได้
นี่ติดฝน
อ๋อ
ทำแบบนี้ศพไหนก็ทำแบบ
นั่งพักผ่อน ตามอิริยาบถ
อ๋อโอเคครับยายโอ้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
นะครับก่อนเพื่อเตรียมความพร้อม
ไม่เคยเห็นกันไหนเลย
นะครับต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงวันนี้ถึงจะตก
ผมเพิ่งเคยเห็นประเพณีแบบนี้ครับยาย
น้องแต่จะอ่อน
เออดีจังเนาะผมอยากให้รักษาประเพณีแบบนี้ไปนานๆเลยเนาะ
แต่คุณน้องพิยดาและท่านผู้ใหญ่ ไม่เคยทอดทิ้ง
ผมก็วัดอื่นผมไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นก็วัดนี่แหละ
เป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวที่ใจดี
ยายยายเคยเห็นก็วัดไหนไหม
บ้านอื่นเขาก็ไม่ทาเอามามากดอก
นะครับพูดจา นะครับใครก็รักแต่ผู้เกียรตินะครับเป็น
เป็นอะไรนะเอา
มาแต่ในบ้านในบ้านเจ้าของนี่จะมาช่วยแบบ
กันเองอย่างยิ่ง ครับต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลย
อ๋
แต่
และ
อ
บ้านอื่นเขาก็จะมาช่วยใส่ซอง
ท่าน สนใจด้วยกันและท่านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นเขย
ครับวันนี้วันนี้งานศพคุณตาเนาะตากำเนาะ
ของชุมชน
ยายเป็นภรรยาเนาะ ยายชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ้น
ชื่อปุ่นเนี่ยครับขอให้อายุยืนยาวด้วยครับเด้อครับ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 ตอนนี้ก็ได้มารู้จักอันคุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อดอกไม้
ดอกไม้เป็นญาติพี่น้องกันเนาะ
ลูกพี่ลูกน้อง
ลุงแรงพี่น้องกันวันนี้ก็มางานศพคุณตา
จ้า
ตาอะไรนะ
ตากรรม
ตากำนะครับวันนี้วันที่เจ็ดมีนาหกสี่ครับ
ช่วยกันอยู่ยังไงสา
โอเคครับวันนี้ก็
เราช่วงนี้ขอกราบเชิญพี่น้องผู้ใจใหญ่ทุกท่านครับทุกท่านเดินทางมาถึงแล้ว
มามารู้จักประเพณีอยากเห็นครับ <laughs> ขอบคุณครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอกราบเชิญ